สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ อีหล่าไปไหนลูก อีหล่าไปไหน อีหล่าเลาะไหนเอ่ย เลาะไหนเอ่ย นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหล่าทำอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย อยากหนีเที่ยวแล้วบ่อยากหนีเที่ยวแล้วค่ะยังคะ อยากหนีเที่ยวแล้วยังคะ อยากหนีเที่ยวแล้วบ่ อืม อืม ไหนดู ดูเลาะอะค่ะแม่แม่เป็นจังไหนแม่แก้ว ทักทายกันสวัสดีค่ะ เราคุยกันได้ไหมนี่ อีหลาจะช่วยพ่อไหมเอ่ยฮะ สวัสดีค่ะ อีหลาดูดนมอีกแล้ว อีหลาคือสิดูดนมแต่ครั้งเดียวแต่พอล้วน ไปข้ามไปฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นทีนึงลูก ไปไปไปทางนู้นหน่อย มีดูแต่ฝั่งนี้หลายรอบเลยเด้ ไป หืมหืม โอ้ยเนี่ย ไป ไปแล้วตัวเล็กแล้ว เร็วเร็ว อีหลาจะมาช่วยพ่อ โอ้ โอ้ย โอ้ย อยากช่วยพ่อแล้ว
อืมอืม
เขาบอกให้จับมือเขาดีละพ่อล้วน แม่แม่จับนี่เขาเขาเครียดเด้โอ้ให้พ่อจับคนเดียวนะ
อื ม
ทักทายแต่พ่อคนเดียวนะ ให้จับเขาว่าบ่ยอมเด้เขาว่านานนี่มาซบแม่เหมือนมาแล้วเด้
เอ
นี่มาซบแม่แล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่มาซบแม่แล้ว
อ
ไปไปแล้วกับพ่อไป ไปช่วยพ่อไปแล้ว นี่มาซบแม่แล้วนะคะแม่แม่โอ้ยเนาะ บึงบึง
อ่ะอ่ะเออเออ
บึง บึง
เออ
เนี่ยบึง เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากเล่นกับแม่บอกโอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็ถึกถึกถึก
โอ้ย
ถึกกำปั้น
บอกอยากจะให้เล่นดอกอยากจะเล่นกับแม่
เออ
หละมักโยกแม่เนาะ
เออสิกอดข้อวันนั้น
อืม อืม หลับบ่ให้จับมือ
อยากกอดข้อแม่บ่
อืม อืมอืม
บ่ซอยพอเฮ็ดงานบ่ฮะ ฮะ
อยากเล่นกับแม่แล้วนี่
บ่บ่ซอยพอเฮ็ดงานบ่
อ้อนแม่เป็นด้วยเยอะค่ะแม่แม่ค่ะนี่มักอ้อนแม่เนี่ยค่ะนี่
มา
ที่อ้อนอยู่บอกโอ้ยเครียด
เออ
เพื่อนเครียดเป็นแล้วเด้อค่ะแม่แม่สองมือมันจะเครียดแล้วไหม เครียดเป็นอยู่บอกอือในสองมือเองมั้ยคือมาเครียดคักแต่ อืมในคุณโมว่าดิ โอ้ยพอจะดีละยังไม่แห้งเลย
โอ้ บ่เฮ็ดง่ายดอก
อ๋อพอมีอันนี้มาเอามีตัดตัด มีการตัดตัดข้างในออก หมอให้ยาก็อยู่ อืมอ่ะดูดนมดูดนมก่อน ไปนั่นไปดูดกินน้ำนี่
ไปทางไหนไปทางไหนนั่น
กินตรงนี้นี่ดูดนมก่อน
เออ เออไปไสนั่นไปไส
กินนมก่อนกินนมก่อน อ่ะดูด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  ปล่อยให้ดูดนม
เย้ ก็อยาก อยากกินนมก็อยากกินอยากออกกล้องก็อยากออกกล้องเด้อนี่
อืมขายาวเลย
มามามาใส่พอเฮ็ดงานมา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  มา มาเร็ว ได้อยู่
เออดูคือได้ยินเสียงเพาะเถอะ จบ
เออ
อ่ะดูลูกโอ้ยเสียงไหมจบ
แม่ ไปนู่น แม่
จบจบค่ะแม่แม่โอ้ย อ่ะดูดูลูกดูดู
โอ้ย
ดูค่ะคนเก่งดูค่ะ โอ้ยเสียงจบ อืม เบื้องหลังอีหละ ทำไมจะเล่นกับน้องนะ อย่ากดน้องนะกด ให้น้องกินนมก่อน น้องกินนมก่อนอืมให้น้องกินนมก่อนโอ้ยอร่อยจังเลย อร่อยมากเลยครับ
จับหางน้องได้ไหม
จับได้
คือตัดได้เลยนะ ถ้าน้องโตไปน้องจะตีไหม
น้องไม่ตีหางน้องสวยเนาะ หางดูหางดกสวยมากเลย
แต่แต่มันเบี้ยวนะ
ไม่เบี้ยวเดี๋ยวตรงลูกเดี๋ยวตรงน้องหางตรงงาม เห็นไหมเมื่อก่อน อันนี้ก่อนนี้เดี๋ยวนี่ตรงแหละ ดูน้องกินนมนะ อะไรกดน้องสิ กดนะกดนะ อืมกวนตัวเด็กว่าก็กินนมนี่ปั๊บปั๊บ
อืม อืม
ปั๊บพี่มอนมาวิ่ง พี่มอนจะวิ่งกับพี่มอนแล้วจะวิ่งกับพี่มอนแล้วมามา
มามามา
มามาพี่มอนพี่มอนกอดพี่มอน อ้ายไม่มีพี่มอนกอดอุ้ยมีแบบโกโมพี่มอนด้วยไหม พี่มอนเรากอดแม่แก้วก็ได้มันว่า มีแบบ มันมีพี่มอนด้วยไหมโอ้ยสงสัยเคสพี่มอนค่ะค่ะกำลังกินนมอยู่เนาะพี่มอนไปกอดแม่ค่ะ อุ้ย แน่พี่แก้วแม่แก้ว แม่แก้วเลย
จับ
พี่มอนกอดหนูตอนหนูกินนมหงุดหงิดเลยเพิ่นว่ากำลังกินนมอยู่
แม่ ลองดู
อ่ะ
แม่ซูชิอ่ะ
หืม
ซูชิอ่ะที่ที่เคยกินอยู่อุทยานอ่ะที่แม่เคยไปซื้อน่ะ
อืม
ที่มันเป็นแบบสีแดงๆที่มีแบบเนี้ย
อันนั้นอย่าไปใกล้แม่แก้ว
กดได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีอาลาออกเลาะแล้วอีหลาอยากวิ่งแล้วแล้วอีหลาออกเลาะแล้วนี่ อุ้ยอุ้ย อ้ายออกเลาะแล้ว อยากออกนอกเลยเด้อนี่ อยากออกนอกแล้ว อยากเลาะแล้วนะคะแม่แม่อุ้ยแม่ตาหนูไปด้วยเด้อค่ะว่ะ
แม่ แม่ แม่
แต่เอ๊ะไปทางไหนอ่ะนี่แม่อีกแล้ว แม่อีกแล้ว โอ้วิ่งตามแม่เจเลยเนาะ ตาเอ๋หนูน้อยสวัสดีแม่แม่ค่ะ สวัสดีแม่แม่ค่ะ ติดแม่แล้วที่นี่ จ้าเอ๋ เอ๋ดวงใจ ดวงใจน้อย หน้าตาน้องแบบสดชื่นน้องตัวโตมากเลยนะคะแม่ค่ะโอ้ยเนาะ หางสวยนะคะแม่ค่ะโอ้ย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  นั่นแม่แก้ว โอ้ยจะเป็นยังนี่แม่แก้ว อยู่แต่ใต้ท้องใต้ท้องแม่เลยนะคะคุณแม่ค่ะ จ้าเอค่ะจ้าเอตัวน้อย ตัวน้อยของแม่แม่ กินนมอีกแล้วกินนมเก่งมากเลยนะคะแม่ค่ะ จ้าเอค่ะ อยู่ไหนเอ่ยตัวเล็ก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
หนูซุกอยู่แต่ใต้ท้องแม่เลยเนาะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
อันนี้อันนี้
ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปของ
อันนี้ ตามแม่ตลอดเลยนะคะเนี่ย
เราในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
บ๊ายบายค่ะ